สิบ รับนันโนะเข้ากลุ่มได้หรือยังเก้า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา Reaction
แนนโนซีซั่น
ซึ่งเป็นตัว trailer นะจ๊ะ
ฉันน่ะดูแนนโนภาคแรกแค่เป็นบางตอน ก็ยังไม่รู้ฤทธิ์เดชอะไรมาก แต่ก็พอรู้แบบคร่าวๆใส่หัวมาบ้าง นอกจากคุณเจมเป็นคนพูดนะคะ แล้วก็หลายๆคนแบบเมาส์มอยเรื่องนี้มาบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าภาคสองมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะโอเค ไปดูกันเลยค่ะ
นักเรียนทุกคน ล้วนอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนอันดีงามมาตลอด จนกระทั่ง
แกว่าเธอเป็นเด็กใหม่ จะลงโทษสถานเบา
ชอบคุณครู
ช่วยพูดเร็วๆหน่อยได้ไหมคะมันน้องง่วงง่วง
เกลียดอะเตรียมรับถอยหลัง
เราจะ ยอมให้เด็กใหม่
การทวนคืน
มาสร้างความแตกแยกให้กับโรงเรียนเราอย่างนั้นเหรอ
เด็กใหม่ใช่ปะ
อืมนันโนะฝากตัวด้วยนะ
เฮ้ย
เรื่องความรักเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับเวลาหรอก
ฮอร์โมนเหรอ
เราต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่อะ
สิบ
รับนันโนะเข้ากลุ่มได้หรือยังเก้าแปด
ถ้าผมไม่ได้เอาขวดไวน์ออกมาจากหลังป่านนี้มันนอนคุกแล้ว
เจ็ดไลท์คือแขน วาวคืออก มาทำพร้อมๆกับเจนเลยนะคะ
ไลฟ์สด
ห้าเธอก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ยสี่
ทุกคนยืนขึ้นถอดเสื้อออก
สามสองหนึ่ง
บทเรียนครั้งใหม่ที่คนชั่วจะ
จำขึ้นใจ
ที่ยอมรับผิดตั้งแต่แรก ก็คงไม่ต้องเจอเรื่องแบบนี้
เราก็แค่สนุกกันไม่ใช่หรอ
คนนั้น
เสียงหัวเราะมา
อยู่ข้างหลังตลอดเวลา
ต้องการอะไรจากกูกันแน่วะ
ในโลกสีเทาใบนี้เราตัดสินได้จริงไหม
ฆ่านาโนะสิ โรงเรียนนี้มีแต่เรื่องแปลกๆนะคะ
เฮ้ย ชิลได้อยู่คนเดียว ชีวิต
ทีเนี้ยใครล่าใครกันแน่นะ
น่าจะมีเซ็กหลายคน ไม่ใช่แค่แบบ คนนั้นแบบมี
เอาละค่ะทุกคนก็หลังจากที่เรานะคะได้ไป reaction เนาะเด็กใหม่ภาค สอง มาแล้ว ซึ่งมันจะเริ่มฉายนะคะ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม แปด ตอนรวดเลยทาง Netflix ก็อย่าลืมไปสมัครดูกันนะจ๊ะ
จ้า
ซึ่งถือได้ว่า ก็ดูได้ง่ายกว่าตอนซีซั่นแรกเพราะซีซั่นแรกก็คือต้องถ่างตาแล้วก็รอเวลาดูใช่จริงๆใช่เพราะว่ามันไม่มีลงย้อนหลังด้วยเนาะตอนแบบซีซั่นแรกซึ่งตอนนั้นอ่ะฉันก็ดูด้วยความสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะมากเพราะว่ามันเป็นซีรีส์แนวใหม่
ใช่ ถ่างตาแล้วรอเวลาดู ใช่ อ่ะ แนวใหม่
ซึ่งมาซีซั่นสองเราก็แบบดุเดือดมาก
เออ
ตั้งแต่ใน trailer และในตัวเอ่อ teaser
แต่มึงพูดสโลแกนของแนนโนที่แบบอยู่ภาคแรกที่เคยคุยกันก่อน
คือที่ฉันดูคือพี่จีอ่ะดูไม่จบ
เออ
ดูแค่บางตอนแต่ฉันน่ะดูจบแล้วคือฉันรู้สึกว่าแนนโนอ่ะก็เหมือนคล้ายๆลูกซาตานอ่ะคือตายคือไม่มีวันตาย
เออ เออ อืม
เออประมาณเนี้ยแต่แกอ่ะแต่ตัวแนนโนเองอ่ะจะเป็นคนที่แบบก็ไม่ได้ช่วยคนดีนะ
อืม
แต่นางจะเป็นคนที่เหมือนแบบปลุกจิตใต้สำนึกของคนที่เหมือนแบบมีความดำมืดอยู่ข้างในอ่ะเหมือนแบบว่าคุณคุณมีความคิดที่จะทำความผิดอะไรสักอย่าง
เออ
หรือว่าคุณมีความโลภมีกิเลสอะไรสักอย่างอะแล้วแนนโนจะเป็นคนที่ดันความโลภและกิเลสตรงนั้นของคุณอ่ะขึ้นมาแล้วให้คุณอ่ะเหมือนแบบแสดงมันออกมา
เหมือนไปให้สุด
ใช่
และหยุดที่อะไรสักอย่าง
ใช่ แต่มันแต่มันไม่ใช่เชิงว่าสนับสนุนให้ทำความชั่วนะ แต่คือเหมือนแบบว่าให้มึงอะเลือกว่ามึงจะทำหรือไม่ทำอ่ะแต่พอมึงทำแล้วมึงก็ต้องรับผลจากการกระทำมึงให้ได้
เลือก อืม
คือเหมือนคือเหมือนว่าแนนโนก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบสอนให้มึงรู้ว่าพอมึงทำชั่วมึงก็ต้องรับผลกรรมของความชั่วที่มึงทำไว้อะไรเงี้ยเหมือนมันเหมือนมันจะมีฉากหนึ่งนะในซีซั่นแรกก็เหมือนเป็นการ spoil ปะก็ไม่ spoil หรอกมันมันจะมีตอนหนึ่งที่แบบเป็นคนอ้วนๆอ่ะแล้วเหมือนแบบมีผู้ชายมาสนใจแนนโนมากกว่าตัวเองก็เลยรู้สึกอิจฉาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนให้เพื่อนอ่ะเหมือนแบบไปทำไปทำร้ายแนนโนอะไรประมาณเนี้ยแล้วสุดท้ายแล้วตัวเองก็ต้องมานั่งกังวลกับเพื่อนตลอดเวลาว่าเฮ้ยเมื่อไหร่แบบแนนโนแนนโนมันเอ้ยมันจะกลับมาไหมมันจะอะไรไหมมันมันจะกระวนกระวายใจด้วยความที่เหมือนแบบว่าเฮ้ยพอเราทำลงไปแล้วเราก็ต้องรับผลของมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแล้วมันก็จะมีผลตามมาในตอนสุดท้ายในของแต่ละตอนของซีซั่นแรก
อืม
ฉันก็เลยรู้สึกว่าแนนโนอ่ะเขาไม่ได้ช่วยคนดีนะ แต่คือเขาเป็นคนปลุกจิตใต้สำนึกความดำมืดของมึง ถ้ามึงเป็นคนดีจริงๆอ่ะความดำมืดของมึงมันก็จะไม่สามารถกำเริบขึ้นมาได้
เออ
เออ อันเนี้ยคือนิยามของแนนโนที่ฉันสัมผัสได้
มามาที่แบบว่าซีซั่นสองกันดีกว่าว่าคุณเห็นอะไรบ้างในซีซั่นสองเอาอันแรกก่อน
เอออันเนี้ยเขาเปรยมาว่ามี แปด ตอนเนาะแต่สิ่งแรกที่ฉันเห็นเลยขึ้นมาอันแรกเลยคือภาพเทา
อ่ะ โลกสีเทา
ใช่ คือทุกอย่างเป็นโลกสีเทาเหมือนกันหมด แต่จะมีอาจารย์เดินมา
ทุกคนทำผมเหมือนกันหมด
ทุกคนอาจจะมีอาจารย์คนหนึงเดินมาแล้วก็ทักหาแนนโนว่า ได้ข่าวว่าเธอเป็นเด็กใหม่เหรอ อะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็ลิป
เออแล้วก็เป็นลิปสีแดงอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะมีฉากหนึ่งที่แนนโนอ่ะใส่ผมสีม่วง
อ่า
คือเหมือนอันเนี้ยมันน่าจะสื่อถึงเรื่องของความแตกแยก ความแตกต่าง ความที่เหมือนแบบว่าคุณกล้าที่จะเด่นออกมาจากกรอบเดิมๆที่ที่สังคมเออเขาเรียกอะไรอะ
ตีกรอบไว้
ตีกรอบเอาไว้ เหมือนตอนคำเปรยแรกอะที่เขาบอกว่านักเรียนทุกคนล้วนอยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนอันดีงามมาตลอด แต่คุณจะให้เด็กใหม่มาทำให้มันแตกแยกหรออะไรประมาณเนี้ยเนี่ยจะฉันก็เลยรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันอาจจะสื่อถึงบางสิ่งบางอย่างว่าแบบว่า
เออ
บางทีการที่เราอยู่ในกฎระเบียบเดิมๆอะไรเงี้ยบางทีทุกอย่างพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปบางอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะ มันเป็นไป ว่าเขาต้องการเหตุผลหรือเปล่าหรือว่าเขาอยากอาจจะแตกต่างอย่างเดียวอันนี้ก็ต้องไปดูเนาะ
ใช่ ใช่ ก็ต้องไปดูว่าทำไมถึงแบบว่าคุณจะให้เด็กใหม่มาทำให้มันแตกต่างและสรุปสุดท้ายแล้วตอนนี้มันจะแตกแยกหรือแตกต่างแล้วแล้วทุกคนจะเห็นด้วยกับเขาหรือเปล่า
ต่างแล้วครูจะเป็นยังไงเอออะไรเงี้ยเพราะครูน่าสนใจมากเลย
ใช่เพราะว่า ใช่เพราะครูเพราะครูก็เล่นดีครูครูคนเนี้ยที่เขาเป็นนักแสดงอะเขาเขาก็เล่นดีนะเพราะว่าเคยเจอหลายเรื่องแล้วก็ตัวแนนโนที่ทำที่ตอนทำผมสีม่วงอะแล้วเพื่อนๆเฮลั่นห้องอะเหมือนเพื่อนๆอะก็อยากจะออกจากกฎแต่ยังออกไม่ได้แต่พอมีเด็กใหม่มาชักจูงทุกคนก็เริ่มเห็นดีเห็นงามด้วยฉันก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะไปทางบวกมากกว่าทางลบแต่จะเป็นยังไงนั้นทุกคนก็ต้องไปรอติดตามอ่าแล้วจะเห็นอะไรบ้าง
เออ เออใช่เล่นดี เออ เออ เออไม่ได้อาใช่ ก็น่าแตกแยกอืม อย่างนั้น ใช่ ส่วน ส่วนเราอ่ะเราเห็นเรื่องตอนรับน้องที่แบบเหมือนจะมีคนหน้าเหมือนกันกันฮอร์โมนอะไรเงี้ยเออมาบอกเรื่องการถอดเสื้ออะไรเงี้ยแล้วเหมือนแนนโนเป็นคนเดียวที่แบบถอดเสื้อได้โดยไม่เคอะเขิน
อืม อ่าอ่าอ่า
<laughs> โดยไม่เคอะเขินเลยหน้าตาแกเป็นอย่างไงแกก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วแบบยูริอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยก็ไม่ถอดเสื้ออะไรเงี้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นบทลงโทษอะไรบางอย่างเรื่องการรับน้องเงี้ยต้องไปดูกันว่าตอนเนี้ยมันจะมีอะไรพิเศษแล้วจุดจบของรุ่นพี่จะเป็นยังไงถอดเสื้อแล้วเป็นยังไงนะแล้วแล้วถอดจริงๆไหมหรือว่ารุ่นพี่อยากจะให้หยุดตรงกระดุมที่สามก็ได้เออเนี่ยต้องไปดูนะว่ามันจะเอ่อไปร้ายแรงแค่ไหนของตอนนี้นะคะแล้วตอนต่อไปค่ะ
อ่า อือหือ อืมอืมอืม อือหือ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะที่ฉันสังเกตอ่ะคือมันจะเป็นฉากที่เหมือนมีผู้ชายทะเลาะกับผู้หญิงอยู่หน้าห้องที่บอกว่าถ้าฉันไม่เอาขวดไวน์ออกจากรถอ่ะป่านนี้มันนอนคุกไปแล้ว
เออ เออ ว่า เราจะกูแล้วเออ
ฉันก็เลยแบบอะไรวะขวดไวน์มันเกี่ยวอะไรวะแล้วพอดูฉากไปเรื่อยมันก็จะมีฉากหนึ่งที่มีผู้หญิงคนนึงขับรถแล้วถือโทรศัพท์อยู่
ว่า เออ เออ
แล้วในมืออีกข้างหนึ่งอ่ะก็คือดื่มดื่มดื่มขวดไวน์อยู่แล้วสักพักก็ขับตุ้มชนกับรถสองแถว
มีคนไว้ วายอืม ตูมชนน่าจะ ใช่
ฉันก็เลยรู้สึกว่ามันน่า
ที่มีผู้หญิงสามคนจะขึ้นรถสองแถว
อ่าใช่ มันน่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเมาแล้วขับแล้วอายุไม่ถึงแบบว่าบรรลุนิติภาวะที่จะสามารถขับรถได้
เออ แล้วก็มีเหล้าอยู่ใน
แล้วก็มีเหล้าในครอบครองแล้วก็ขับรถอีกก็คือผิดหลายกระทงมากๆ
เออ เออ
แล้วก็ขับรถชนคน
เออ
และแต่สุดท้ายก็คือเหมือนเหมือนพ่อรวยหรืออะไรสักอย่างในในในคำพูดนั้นนะแล้วก็อาจจะมีการติดสินบนเล็กน้อยถึงปานกลางก็เลยทำให้ผู้หญิงคนเนี้ยรอดมาได้แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่เหมือนผู้หญิงคนเนี้ยที่ขับรถอ่ะเขาเดินอยู่แล้วสองข้างจะเป็นกระจกแล้วจะมีผีตาม
หรือพ่อรวยเออ เออ อุ้ย เออ น่าจะเป็นห้องแต่งตัวใช่แล้วก็เพื่อนคนนั้นที่อยู่ในไลฟ์เอ้ยไม่ได้อยู่ในไลฟ์อยู่ในวิดีโอคอลก็ได้เตือนว่าแบบแบบเหมือนแก
ใช่ฉัน ใช่ อืม เหมือนแบบ
มีคนเดินตามหลังแกตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะเออไม่ได้มันมัน
เออใช่ ฉันก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยฉันไม่รู้ว่า
น่าจะ จุดจบ
ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาตั้งใจที่จะทำผิดอ๋อไม่อันเนี้ยมันน่าจะสื่อที่ฉันคิดนะแนนโนน่าจะเข้ามาในกรณีที่สื่อว่าเหมือนแบบมึงจะปกปิดความผิดมึงไปได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็จะมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าถ้าเรายอมรับผิดตั้งแต่แรกอ่ะมันก็อาจมันก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้
ไปเลยเออปกปิดไปเลยที่สุดไง เออเออ
คำพูดเนี้ยมันมันมันอาจจะสื่อถึงถึงตอนนี้ที่ฉันคิดก็ได้นะว่ามันอาจจะพูดถึงว่ามันอาจจะพูดถึงผู้หญิงคนนี้ว่ามึงควรจะยอมรับผิดตั้งแต่แรกไม่ใช่แบบปิดแล้วก็ทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ต้องไปดูว่าจุดจบจะเป็นยังไง
เออ เออ เออต้องไปดูว่าจุดจบของตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะคะการชนและหนีไปนะคะตอนต่อไปจะเป็นตอนของคนที่ติดโซเชียลที่แบบมันจะมีอยู่สอง
ใช่ อือหือ
part ที่โผล่มาที่อยู่ใน teaser นะจะเป็น part ของการแต่งตัวที่แตกต่างที่แบบมีการเจาะหูอะไรเงี้ยเออสาม
อืมอืม
part เลข part หนึ่งอะที่คนเจาะหูแล้วก็ใส่เสื้อสีดำอะเหมือนจะฆ่าใครสักคนแล้วเลือดสาด
อ่
แล้วก็อีก part หนึ่งจะเป็น part แรก
ใช่ใช่
อันนี้ฉันพูดสับสับ part นะ เท่าที่นึกได้ จะเป็น part ที่แบบว่าอ่าไลฟ์อยู่ แล้วก็พูดเรื่องการยอดไลค์มีดเกี่ยวกับมืออะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย
เออ เออ ถ้ากดไลค์จะกรีดแขนถ้ากดหัวใจจะกรีดอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็นู่นแขนกีค่ะ อะไรเงี้ยสักอย่างถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นแนนโนที่ปลุกจิตแกมาแบบว่าแนนโนอาจจะได้ไลค์เยอะกว่า โดยแนนโนอาจจะทำอะไรบางอย่างที่แบบทำน้อยแต่ได้มากอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็อาจจะอิจฉาแล้วก็จนถึงขั้นฆ่าแนนโนเป็นนิสัยการปลุกจิตอ่าความดำมืดอยู่แล้วไงมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้
อืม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  อ่า ใช่
ตอนนี้ต้องไปดูนะคะว่าจุดจบจะเป็นยังไงจะคล้ายๆคนอ้วนคนนั้นหรือเปล่าที่กระวนกระวายใจในการฆ่าคนเงี้ยเออต้องไปดู
อ่าอ่าอ่าใช่
อ่ะในตอนนี้ของคนที่ติดโลกโซเชียลค่ะอ่ะเจนเป็นไงอันต่อไป
อย่า อ่ะและทีเนี้ยฉันก็เจอคนคนหนึ่งที่เหมือนแบบว่าตัวแนนโนอ่ะไปพูด
คล้ายๆอืม อืม
ไปพูดใส่แล้วก็เหมือนแบบเหมือนเชิดคางนิดนึงปะเออแบบว่าเธอก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
เออ น่าสน เออ
ฉันรู้สึกว่าคำพูดเนี้ยมันเป็นคำพูดที่เหมือนแบบว่าผู้หญิงคนเนี้ยไม่ธรรมดา
ใช่
แต่ฉันก็ยังสัมผัสอะไรไม่ได้ในตัวผู้หญิงคนนี้มากมายนักแต่ฉันแค่รู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นเป็นคนที่เหมือนแบบอาจจะมีอะไรในจิตใจ
อืม
ลึกๆที่แบบว่ามีความดำมืดอยู่ลึกๆข้างในแล้วแนนโนรู้สึกสนใจว่า
ลึกๆชอบลึกๆอืม
มึงเก็บความดำมืดได้ลึกเหมือนกันนะแต่มันก็น่าลองที่จะดันความดำนั้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
หรืออาจจะ <chuckles> หรืออาจจะเป็นคนเฉยๆก็ได้เราเราเคยมีเพื่อนเป็นคนเฉยๆกับทุกอย่างอะแบบไม่ตลกไม่อะไรไม่อะไรเลย
ในคำพูดนั้น
<chuckles> เป็นแล้วก็ไม่กลัว
ไม่แต่ฉันรู้สึกว่าแนนโนเป็นคนที่จมูกดีจมูกตาสัมผัสดีคือสัมผัสรู้ว่าคนเนี้ยดำคนนี้ขาว
เออ อืมปีศาจมากอืม
คนนี้เทาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคือฉันรู้สึกว่าแนนโนสัมผัสได้แนนโนเลยพูดคำนั้นออกมาแล้วไม่ได้พูดแบบไกลๆด้วยนะพูดแบบใกล้ขนาดเนี้ยแล้วบอกว่าเธอก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
ใกล้ใช่ แต่สีหน้ามันดูไม่กลัวไงฉันก็เลยว่าผู้หญิงคนนี้น่าสนใจจริงลองจากไหนเนาะ
ไม่ผู้หญิงคนนั้นมันก็ไม่เชิงว่าไม่กลัวนะแต่ฉันรู้สึกว่ามันน่าจะงงแบบเอ๊ะมึงพูดอะไรของมึงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่หน้าแต่หน้าแต่หน้าก็ไม่ได้ดูสนสงสงสัยขนาดนั้นแต่ฉันแค่รู้สึกว่าแบบ
งงหน้าไม่งงเนาะ
ฉันแค่รู้สึกเออประมาณนั้นอะ
แต่ฉันรู้สึกว่าแค่น่าสนใจ
เออประมาณนั้นนั่นแหละแล้วจะเห็นอะไรอีกอ่ะ
จบไปแค่ตรงนั้นโอเค จะถ้าเป็นฉันฉันเห็นอะไรอีกฉันเห็นเกี่ยวกับกลุ่มผู้หญิงกระโปรงแดงที่แนนโนอยากเข้ากลุ่มด้วยฉันคิดว่ากฎของกลุ่มเนี้ยต้องมีอะไรประหลาดประหลาดและต้องมีตรรกะอะไรพังพินาศเกี่ยวกับการเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มในครั้งนี้ของกระโปรงแดงแล้วก็กระโปรงแดงของกลุ่มเนี้ยจะรับผิดชอบแนนโนอ่ายังไงหรือไม่ในการอาจจะถูกข่มขืนหรืออะไรที่มันจะมีภาพภาพหนึ่งที่มีกระโปรงแดงถูกถกขึ้นมาแล้วก็มีแบบเลือดติดอยู่ตรงขาก็น่าจะเป็นการข่มขืนอะไรเงี้ยอยากรู้กฎของอ่ากลุ่มนี้เหมือนกันว่าแนนโนจะเข้ากลุ่มนี้ได้ยังไงแล้วคนที่เลือดตกตรงนั้นอะใช่แนนโนหรือไม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าใช่แนนโนอะกูเบาใจมากเพราะชีแกมันไม่ใช่คนธรรมดาอะ <chuckles> เออมันก็เลยดูเบาใจว่าเออก็คงไม่เป็นไรหรอกเพราะแบบมันมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วอะเอออะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ อ่า เลือดอ่า อืมอืมอืม เออเออเออ
ก็เดี๋ยวไปเจนมีอะไรอีกตอนต่อที่เห็นในภาพ
อ่ะแล้วก็อีกฉากหนึ่งที่เจ้ถามใช่ป่ะว่าฉันเห็นอะไรฉันเห็นเจมส์คุณเจมส์ธีรดล
เออเจมอ่า
อ่าที่เขาบอกว่าแบบมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนหรอแล้วแนนโนก็นับเลยสิบ
เออ <chuckles> หนอ
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งบึ้มอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเหมือนว่าเป็นการเหมือนแบบอาจจะสื่อถึงคนที่ผู้ชายที่เก็บแต้ม
เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง <chuckles> แต้มเออ
คือแบบว่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป
ไม่มีผลต่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเออใช่ไม่ใช่วีนฮอร์โมน
หรือเรียกว่าวินฮอร์โมนนั่นเอง <chuckles> ไม่กูรู้แล้วว่าเขาคือเจเออนิสัยคล้ายเออเจวินฮอร์โมนเก็บตลอด
อ๋อแต่หมายถึงนิสัยนิสัยประมาณนั้นเออ นั่นแหละก็คือ ก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วฉันก็รู้สึกว่าตอนจบอะที่เหมือนแบบว่าแนนโนได้พูดว่ารู้ไหมแล้วแบบคือเอาเงินมาวางตรงหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าดูไว้นะคะว่าใครล่าใครนี่ก็คือ
เออ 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 มันต้องเหนืออย่างเงี้ยแหละ
ใช่มันมันคือเหนือกว่า แต่เราก็ต้องไปดูอีกทีว่าสุดท้ายแล้วจุดจบของผู้ชายล่าแต้มจะเป็นยังไง
เจมส์ใช่เจมส์จะเป็นยังไง
เนี่ยแล้วฉันไปเห็นภาพภาพหนึ่งแกในการโปรโมทของตัว
อืม อืม
Netflix ก็คือจะเป็นรูปของคุณเจมส์
อ่ะ Netflix
ธีรดนย์แต่ไม่รู้ว่าในเรื่องชื่ออะไร
ใช่ อ่ะ
คือเขาเหมือนมีการลูบท้องตัวเองเว้ยแล้วท้องตรงนี้มันป่อง
ใช่ ป่องขึ้นมา
ก็คืออาจจะเป็นการกับล่าแต้มแล้วสุดท้ายก็คือตัวเองท้องเอ้ย
แต่มันอาจจะเป็นท้องลมก็ได้แล้วก็ทำให้กระวนกระวายมีลูกจริงอะไรเงี้ยหรือหรือมันจะเป็นท้องไปเลย
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่ไงทุกคนเคยดูไอ้นี่ป้าอาทิตย์อัสดงอะที่ว่ามันมีการท้องแล้วแบบวนลูปอะ
อัตโนมัติเออ ท้อง ลมเออแต่เดียวก็ได้ใช่
อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนก็ต้องรอไปติดตามดูแล้วก็
ตามนะคะว่าเจมส์จะท้องจริงหรือไม่
ใช่ในเรื่องของเก็บแต้มใช่แล้ว
โอเค โอเค
แล้วก็เราเราเรารู้สึกว่าตอนซีซั่นสองอะแนนโนจะเป็นคนที่เหมือนโรคจิตมากกว่าเดิมเนาะแต่แล้วก็กวนมากกว่าเดิมด้วยฉันชอบตรงนึงที่เขาบอกว่าโรงเรียนนี้ก็แปลกดีเนาะมีแต่เรื่องแปลกๆเออเราเรายิ้มไม่เหมือนเขาเลยเนาะแล้วก็อีกฉากหนึ่งอะฉันชอบมากเลยที่เหมือนแนนโนบอกว่าพูดเร็วๆหน่อยได้ไหมคะแนนโนง่วงง่วง
เออ ใช่ใช่ใช่ เรื่องนี้ ดีนะคะ <laughs> ไปแล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ค่ะ งง
คือแบบกวนตีนมากถ้าเป็นกูคือ
กวนตีนใช่ไหมเออ
สักทีอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ภาพต่อไปที่ดิฉันสังเกตได้ในซีนของเอ่อแนโนซีซั่นสองนี้นะมันจะเป็นภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่แต่งตัวเหมือนคล้ายๆตัวตลกแล้วก็วิ่งหนีอะไรสักอย่างที่เหมือนจะฟ้าผ่าหรืออะไรสักอย่างอาจจะโดนใครกลั่นแกล้งมาหรือมันจะเป็นภาพอดีตของใครสักคนที่แบบคนเราจะเลวร้ายได้อะก็ต้องมีบางทีมีย้อนอดีตเนาะ
อือหืออือหือ อ่า อืมอืมอืม
เออเราเราก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นใดๆขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ก็รู้รู้สึกว่าการหนีเนี้ยมันน่ากลัวมากแล้วก็ดูแบบคนที่ไล่ล่ามันโหดแล้วก็สถานการณ์ก็ดูโหดแบบมันเหมือนเป็นสถานการณ์ฟ้าผ่าอะไรเงี้ยแล้วคนโดนล้อหรือคนที่แต่งแต่งหน้าเหมือนคล้ายๆโจ๊กเกอร์เงี้ยก็แบบเสียใจอะไรเงี้ยก็
เออเออเออ
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตอนของอะไรแล้วก็จะลงโทษยังไงหรือว่าเป็นเบื้องหลังของใครหรือเปล่าอันเนี้ยก็น่าติดตามว่าจะเป็นยังไงหรือเปล่าแล้วก็มีอีกหลายๆซีนที่เรายังไม่เข้าใจว่าเออมันจะประกอบเป็นตอนไหนได้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่องค์ประกอบของตอนใหญ่ๆที่อยู่ในแปดตอนนั้นอะไรเงี้ยมันจะมีแบบตั้งแต่แม่ร้องไห้พ่อหรือหรือผู้ชายคนนึงจะทุบรถแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงจะอาหัวโดนกดลงไปในน้ำอันเนี้ยอันเนี้ยอยากรู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยต้องไปติดตาม
อืม เออ มันจะประกอบในฉากไหนอืม
ใช่ต้องไปติดตามในแนนโนซีซั่นสองนะคะเริ่มวันที่เท่าไหร่คะคุณเจน
เริ่มวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้นะจ๊ะมาแปดตอนรวดทีเดียวก็ไปกดเอ่อแจ้งเตือนไว้ได้เลยใน
เจ ใช่
Netflix ถ้าใครแบบว่ามีเอ่อเขาเรียกอะไร
ใช่
ไอ ดีแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อันเดียว
subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ใครมีอะไรหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมในนี้เรื่องยูริหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆหรือว่าเห็นฉากไหนและอยากจะบอกเล่าพวกเราความรู้สึกที่มองลงไปในซีซั่นแนโนซีซั่นนี้นะคะก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จ้ะว่าเห็นอะไรในแนโนนี้อีกนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างด้านบนแล้วก็ท้ายคลิปนะคะไปกด
อือฮึ อืม
subscribe ให้กับ Official ของ Netflix ได้นะคะโอเคเดี๋ยวพวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย